ลูกปั๊มเบรกทำหน้าที่รับแรงดันน้ำมันจากแม่ปั๊มเบรก แล้วดันลูกสูบให้กางออกเพื่อดันผ้าเบรกให้ไปเสียดสีกับจานดรัมเบรก ทำให้รถชะลอความเร็วหรือหยุด จานดรัมเบรกเป็นส่วนประกอบรูปวงกลมที่ยึดติดกับดุมล้อและหมุนไปพร้อมกับล้อ เมื่อผ้าเบรกถูกดันให้เสียดสีกับพื้นผิวด้านในของจานดรัมเบรก 1 ขาตั้งเบรก ต่อไปขาปรับตั้งเบรก สปริงแกนบังคับกลับ สปริงดึงกลับข้างขวาและข้างซ้าย สลักล็อกหรือคลิปล็อก ซึ่งไว้ยึดสปริงหรืออุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ สปริงเบรกกันสั่นทำหน้าที่ยึดผ้าเบรกให้อยู่กับที่ ตะขอหรือตัวยึดใช้สำหรับแขวนหรือยึดสิ่งของต่างๆ สลักยึดก้ามปูเบรก วัดเส้นผ่านศูนย์กลางของจานดรัมเบรก จะวัดได้ 297 มิลลิเมตร ตรวจสอบผิวสัมผัสระหว่างผ้าเบรกกับผิวด้านในจานดรัมเบรก ต่อไปมาดูล้อหน้ากันต่อ 1 จานเบรก คาลิปเปอร์เบรก ลูกสูบของคาลิปเปอร์ ต่อไปเป็นผ้าเบรกหน้า วัดผ้าเบรกได้ 15 มิลลิเมตร ผ้าเบรกหน้าจะมีแผ่นเก็บเสียง เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังขณะขับขี่ สลักยึดผ้าเบรกไว้ยึดกับคาลิปเปอร์ เพื่อทำให้ผ้าเบรกไม่ขยับหรือขับเคลื่อนในเวลาเบรก และทำให้ผ้าเบรกไม่หลุด และจะมีคลิปล็อกผ้าเบรกอีกทีเพื่อความแข็งแรงของผ้าเบรก